เดี๋ยวนี้เป็นภาพบรรยากาศนะฮะบริเวณ วัดดอนมูลตำบลหลวงใต้อำเภองาวนะฮะที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านออกรับบิณฑบาต โดยมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะวัดดอนมูลแล้วก็พระลูกวัด อีกจำนวน สี่รูปนะฮะ
วางรูปเลยครับน้ำเดี๋ยวเราเข็นมาเก็บครับ
น้ำมาแตะนะครับแล้วแตะบาตรระวังนะครับอย่าอย่าใส่ไปในบาตรแตะบาตรระวังครับผม
ครับวางเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำดื่มถ้าใส่ใส่แค่ขวดเดียวนะฮะถ้าเป็นแพ็คเนี่ยแตะบาตรระวังนะครับ
แตะบาตรระวังเลยนะครับน้ำเป็นแพ็ค
น้ำเป็นแพ็คแตะบาตรระวังนะครับเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ยกไปครับ แม่น้ำส้มเป็นแพ็คเอาแตะบาตรระวังนะครับอย่าอย่าเอาปัจจัยมาใส่นะครับ ก็ต้องบอกกันนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็มีความศรัทธานะครับ เห็นพระสงฆ์ก็จะนำปัจจัยมาถวายเราก็ต้องมีการบอกกันว่าเพราะว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านไม่รับปัจจัยท่านภาวนาธุดงค์นะฮะ แล้วนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะยามเช้าวันเสาร์ที่สามเมษายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณ ลานหน้าพระอุโบสถของวัด ดอนมูลนะฮะตำบลหลวงใต้อำเภองาว
ปัจจัยไม่ใส่บาตรหลวงตานะครับถ้ามีปัจจัยอย่าใส่บาตรนะครับ
ถ่ายรูปมันเกิน สามเมตร ไม่ทันแล้วป๋าถอยหลังถ่าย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 พี่ถอยหลังถ่าย ถ่ายเฉียงๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องถ่ายข้างหน้าอ่าถ่ายข้างๆเอา
น้ำเป็นแพ็คแตะระวางพื้นเลยนะครับน้ำเป็นแพ็คแตะบาตรระวางพื้นเลยนะครับนะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เก็บนะครับ
อ่าก็มีพ่อกำนันนะฮะ แล้วก็เจ้าที่อาสาสมัครเนี่ยนำเข่งมานะครับ รอรับบาตรที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ยหลายท่านเนี่ยนำมา
หลบเร็ว
ใส่บาตรฮะ ให้ออกลูกออกไป ออกเร็ว
ไปเอาไปลูกไป
ออกเร็ว
ไปเร็ว
ออกเลยลูก แม่ พี่สุนัขเข้ามาขวางเอ้ย
ไป
ไอ้
อืม
ไป
อืมอืม อืม
อืม ไอ้ จะมีสุนัขมาขวางสองตัวแม่สงสัยจะมาใส่บาตรด้วยแต่ว่าใส่ไม่ได้เลยต้องไล่ไปก่อน อ่ะเสร็จแล้วนิมนต์กลับ ความนานท่านนิมนต์มานี่แล้วครับ เดี๋ยวหลบนิดนึง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
ครับ
เดินด้วยกันเราด้วยนะ
ครับ
เก่งใหม่ไหมเก่งใหม่รับมารถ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  เดี๋ยวลองตาเข็นนะอันนี้
รถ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 
ล้น เอารถเข็นมาเร็ว
ไม่มีคนมา วันนี้
เดี๋ยวเราเอาสักครู่พี่พี่พี่กาย
อ่ะมาถือใส่มือก่อนกาย นี่ก็ รถเข็นกำลังไปลงครับน้องปู่
เขาเอาของ
เอาของไปลงครับ พี่สอนเอาเอาเข่งเอารถเข็นมามาช่วยหน่อยไม่ไม่พอ อ่ะก็ผิดพลาดนิดนึงนะฮะวันนี้ไม่มีใครมาช่วย อ่ามาแล้วครับมาแล้วมาพร้อมนันวิ่งมาแล้วนะฮะ อ่ามาทีหลังเข้าข้างในเลยนะฮะเดี๋ยวเข้าข้างในเลย เดี๋ยวใครมาต่อตรงนี้บอกให้เข้าไปข้างในเลยนะไม่เอาแล้วไปไปข้างในเลยข้างในเลย ไปข้างในเลยพี่ไป ข้างในเลยไปเข้าไปเลยเร็ว ไปเข้าไปข้างในเลยไม่ให้ใครมาต่อแล้วนะตรงนี้
ถ้ามีปัจจัยลุกครับลุกครับลุกใส่บาตรนะครับถ้ามีปัจจัยอย่าใส่บาตรหลวงตานะครับนะ
เดี๋ยวก็ต่อถึงถนนเพราะข้างในเขารออยู่
ลุกใส่บาตรเลยครับ
อ่าก็เป็นความโกลาหลวุ่นวายนะฮะที่แต่ว่าไม่มีใครโกรธใครเพราะว่าเป็นความโกลาหลวุ่นวายที่อย่าขวาง
ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยครับ อย่านำปัจจัยมาใส่บาตรหลวงตานะครับ
ทิ้งเฉียงได้อืม ที่เป็นความศรัทธานะฮะที่เกิดขึ้น
น้ำที่เป็นแพ็คแต่บาตร
บอกไม่ให้ใครมาต่อตรงนี้แล้วให้ไปเข้าข้างในเลย
น้ำที่เป็นแพ็คแต่บาตรระวังนะครับนะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ตาม
ไปข้างนู้นเลยครับไปข้างในเลย
ข้างในเลยครับ
ข้างในฮะไปข้างในเลยฮะไป
ต่อต่อต่อ
ไปข้างในเลยครับ
ต่อแถวด้านใน
เดี๋ยวก็ถึงถนนข้างในเขารอกันอยู่นะฮะ
ข้างในนู่นเหรอ
ครับเข้าไปเลยฮะแถวรออยู่ข้างในครับ ไปข้างในเลยครับไปข้างในเลย
ถวายน้ำเขาแทน
แบบโถอย่างนี้คนข้างในเขาก็รอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถึงถนนพอดีนะฮะ
ครับใส่บาตรระวังเลยนะครับ
ความศรัทธาบางทีก็ต้องดูระเบียบด้วยนะฮะ
บาตรระวังเลยนะครับอ่า
อ่าเอา แหมบางทีผมอาจจะพูดไปเสียงแข็งไปหน่อยนะฮะเพราะต้องเข้าใจนี่ขนาดผมพูดเสียงแข็งนะยังไม่มีใครฟังผมเลยนะฮะ ก็จะเอาความสะดวกสบายเขาว่านะมันก็ไม่ถูกหลักบางที นี่ฮะนี่คนก็นั่งรอกันอยู่ภายในวัดนะฮะ
น้ำแตะแตะบาตรนะลูกนะระวังกับพื้นนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บนะครับ
ครับ อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่นี่แหละค่ะ
อยู่ที่นี่ครับเนี่ย
ดูทุกวัน
ดูดูที่ไหนดูช่องอะไร
ดูช่องนี้แหละ
ช่องไหนช่องอะไร เพจอะไร
จำได้แต่บิ๊กบัง
เพจทั่วไทยนิว
จำได้แต่บิ๊กบังคนเดียว
อันนี้เป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้นี่ เป็นวันแรกนะที่รับบิณฑบาตนะครับภายในเขตจังหวัดลำปางซึ่งเป็นเมืองเป็นเมืองรถม้านะฮะ อ่า แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนนะฮะ กำลังเดินทยอยเข้ามานะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะ เอาก็ต้องฝากกันสักนิดนึงครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ ชนพระแล้วพี่ แม่ อ่ะ อ่าถ่ายข้างๆได้แม่อย่าแม่อย่าไปยืนขวางหน้าถ่ายรูปสิ ครับขอบคุณครับแม่ ถ่ายข้างๆได้
ด้านข้างครับอย่าไปยืนขวางทางเดิน
<laughs> บางคนก็ศรัทธาป้อมนัน ถ่ายรูปยืนขวางหน้าเลย แต่ว่าต้องเฉียงเฉียงนิดนึงฮะยืนเฉียงเฉียงก็เราถ่ายกันได้นะครับผมก็ยังยืนเฉียงเฉียงเลย อ่านี่ก็ ยังมีประชาชนนะฮะเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะฮะบางคนก็ไม่ทราบว่าตักบาตรเช้านะฮะเพราะหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านออกรับบิณฑบาตเนี่ยหกโมงหรือก่อนหกโมงห้าทีฮะท่านลงแล้วนะฮะ ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะไป ที่วัดไหนนะฮะพักจำวัดวัดไหนเนี่ยท่านรับบิณฑบาต ตอนประมาณหกโมงหรือก่อนหกโมงสักห้านาทีเนี่ยนะฮะ อ่านิมนต์นะครับนิมนต์กลับเลย ครบแล้วครับครบแล้วพ่อนันนิมนต์ นิมนต์เลยครับนิมนต์ ยืนยืนตรงนี้เลยยืนยืนใส่บาตรป่ะ
ใส่
อ่ายืน อ่าพี่ชาลีจากน่านแม่ นึกว่าใครอ่ะคุณแม่เนี่ยเป็นคนสุดท้ายนะฮะแล้วก็กำลังจะ อ่าท่าน รับบิณฑบาตเสร็จแล้วนะฮะกำลังจะขึ้นไปบนพระอุโบสถเพื่อพิจารณาอ่ะหลบหลบหลบพระก่อนครับหลบก่อนครับ มาข้างหน้าก็ยังเดินกันกวักไขว่อยู่ <laughs> นะครับ แม่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความศรัทธาทั้งสิ้นนะฮะอ่าพ่อกำนันครับฝากข้างบนด้วยนะครับผมมาเนี่ยได้พ่อกำนันมาช่วยนะฮะ ครับผม อ่า นี่ก็เช้านี้ก็ได้จากกู้ภัยเงานะฮะมาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้าเลยนะต้องขอบคุณมาก ข้างบนเต็มแล้วหรือเปล่า <laughs> อย่าขึ้นไปเยอะ โอ้นี่ก็กำลังทยอยเดินขึ้นนะ นะ นะเดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศข้างบนกันหน่อยนะฮะ ซึ่ง
ส่วนหนึ่งนะครับก็ขึ้นมาบนอุโบสถที่ด้วยก็ได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับ
อ้าวนั่งนอกเลยครับนั่งนอกแล้วครับพอครับนั่งนอกข้างในพอแล้วครับไม่แม่อ่านนะ อ่าได้ครับนั่งได้ครับนั่งได้ ก็เราก็ต้องรักษานะฮะกติกามารยาทของสังคมนะฮะขณะนี้ก็ยังไม่พ้น ไม่พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็ต้องรักษา ระยะห่างนิดนึงนะครับข้างในไม่เข้าแล้วนะครับข้างในไม่เข้าแล้วครับนั่งข้างนอกได้เลยครับนั่งนอกได้เหมือนกันข้างในเต็มแล้วครับเดี๋ยวไม่ไม่แออัดนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพอแล้วครับนั่งนอกเลยครับข้างในไม่เข้าแล้วครับ ครับครับนั่งข้างนอกเหมือนกัน
เพื่อครับนั่งข้างในนะครับ ตรงมองปริมาณนะครับก็
ครับข้างข้างในไม่เข้าแล้วครับแม่พอแล้วครับเอาข้างข้างนอกพอครับ
เพราะว่าจะแตกต่างเกินไปนะครับด้านด้านนอกด้วยก็ได้นะครับด้านนอกอุโบสถรวมทั้งด้านล่างด้วยก็ได้นะครับด้านเก้าอี้นะครับ
ข้างในเราไม่เข้าแล้วนะฮะไม่ต้องแย่งกันครับ นั่งข้างนอกเลยครับนั่งนอกได้เลยครับนั่งนอกเลยครับพอแล้วครับ ก็ต้องรักษาเคารพกติกาบ้านเมืองสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวก็เข้าไปเบียดเสียดยัดเยียดภาพออกไปก็ไม่ดีใครที่จ้องโจมตีศาสนานะฮะก็จะมาโจมตีกันได้อีก นะฮะฉะนั้นความศรัทธาก็ต้องตั้งอยู่ในความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเคารพกฎบ้านเมืองด้วย หลายคนเนี่ยแม่เกิดความศรัทธาเยอะนะฮะ ศรัทธาถึงขนาดว่าแม่เป็นผู้หญิงก็ลืมตัวจะไปกราบไหว้ตรงขานะเป็นรูปแข้งรูปขา ก็ บาปกรรมเปล่าๆนะฮะแล้วก็